กราบสวัสดีพี่น้องๆชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับที่มาดูคลิปนี้นะครับ โอ้โห คือความจริงอะคือผมเล่นอะมา3 วันแล้วนะก็อัดไปแล้วเนี่ย2 รอบแต่มันเฟลนะ ตรงนั้นมีหมู่บ้านครับผมกำลังจะอพยพไปนะ เดี๋ยวเรามาเตรียมการอพยพเลยดีกว่า คือบ้านหินอันนี้ผมจะไม่เอาไปด้วยนะครับมันเสียเวลานะ ผมจะเอาไปแค่ torch furnace นะครับผม furnace อีกอันหนึ่ง แล้วก็เอาขวานเหล็กมานะ เฮ้ยขวานเหล็กไม่ใช่ประตู นะครับขวานเหล็กนะครับผมไป ปึ้ง เราไปเลยดีกว่า ผมจะไปที่หมู่บ้านของไบโอม เราต้องวิ่งไปที่หมู่บ้าน ผมยังไม่รู้ว่ามันหมู่บ้านธรรมดาหรือหมู่บ้านละหมู่บ้านธรรมดา ผมพอดูแล้วเนี่ย น่าจะมี villager ตรงนั้นเนี่ยน่าจะมี villager อยู่มีนะ เฮ้ยนั่นมันปลาหมึกอัปเดตใหม่ของเวอร์ชัน 1.17 นี่นาครับทุกคน ต้องไปสนใจมันมากครับ ผมจะกดได้นะ งั้นเดี๋ยวเพิ่งยุ่งกับมันเลยนะ ตรงนี้มันมีอะไรนะ อ๋อไม่มีแล้ว มันแค่หินโง่ๆที่ทำให้ buffalo เดินเข้าหา โอ้โห ต้นของเบอร์รี่ เก็บเป็นสัก นิดนึงกันนะ จำต้นเนี้ยมันจะโดนแล้วนะ เก็บ อุ้ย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  เอาละครับตอนนี้ผมก็ตบตีกับต้นเบอร์รี่ซะจนสะใจแล้ว แต่ผมก็มาเจอนี่ด้วยครับผมมาเจอฟักทองเฉยเลยนะครับผม ก็เจอหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมก็แหลกมาก แหลกแบบไม่รู้ตัว และตรงนั้นครับมี Wandering Trader อยู่เลย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะลุงแรกเอเมอรัลด์ได้หรือเปล่าการแรกนั้นเนี่ยมันดีไหมนะ ลุง ดูหน่อยดิธุรกิจเป็นไงบ้าง ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้โอ้โห ลุงคิดได้ไงเนี่ย โอ้คิดได้ไงลุง เดี๋ยวก็ต่อยม้าลุงตายเลย โอ้ชาวบ้านของไบโอมไทกะเขาปลูกต้นเบอร์รี่ด้วยครับ โอ้ยแล้วผมก็ตกเนี่ย ปลูกกันทำไมเนี่ย ใช่ต้นหนามไหม ฮะต้นเบอร์รี่ไหมโอ้โหใช่ด้วย โอ้โหปลูกเพื่อ โอ้ในนี้ บ้านนี้ได้อยู่นะครับผมนี่ก็บ้าแล้ว เดี๋ยวมันบ้านนี้มีหลายชั้นอยู่เดี๋ยวขอขึ้นไปดูก่อนนะ ชั้น2นั้นมันดีไหม ถ้าชั้น2มีเตียงนี่ผมจะมาอยู่เลยนะ ไม่มี แต่มีกล่อง อ๋อ มีกระดาษด้วย แล้วก็มี อุปกรณ์ในการเอาชีวิตรอด กระดาษนี้ผมจำได้มันสามารถเอาไปแลกกับคนที่ทำอาชีพ คนที่บรรณารักษ์ห้องสมุดได้ แล้วก็ลงไป แล้วก็ออกมาแน่ โอ้โหเกิดเต็มไปหมดเลยนะ ชาวบ้านที่นี่รสนิยมแปลกนะครับผม ปลูกหญ้าว่ะ ปกติเคยเห็นแต่ปลูก ของตกแต่งใช่ไหมอันนี้ปลูกหญ้า แล้วก็วางต้นโอ๊กด้วยนะครับ ทำไมต้องวางต้นโอ๊ก แป๊บนึงนะออกมาก่อน โอ้โห ต่อไปครับ ไปบ้านต่อไปครับบ้านนี้ไม่ถูกใจเรา ส่วนบ้านหลังนี้ก็น่าจะเหมือนกันครับ ใช่ เหมือนกันเด๊ะเลย หลังนี้เป็นบ้านที่จะตัดสินแล้วนะว่าไม่มีบ้านหลังไหนที่ เหมือนบ้านหลังนี้เลยนะ แล้วผมจะเดินเลยทำไมเนี่ย ให้ทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้ครับ เครื่องผมค้างครับผม คุณผู้ชมครับ แป๊บนึงนะครับ ขอไปเคลียร์ก่อน